มาจ้า ข้าวต้มใบเตย หอมใบเตย ใส่เกลือนิดนึง อันนี้เขาเรียกน้ำข้าว เคี้ยวข้าวไม่ได้ก็ใช้อันนี้ นี่ รสโล่งๆ ใบเตย หอม ใส่เกลือก็อร่อย กินกับอะไรก็อร่อย ต้ม กินกับไข่ก็อร่อยจ้ะ